สวัสดีค่ะ Pinoglory Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดบางใหญ่ เป็นงานแฟร์แล้วก็งานกาชาดที่รวมอยู่ด้วยกัน
Wow.
แต่ตอนนี้เราขอมาเติมกองทัพด้วยท้อง ใช่ไหมเออ ใช่แล้ว เราก็มากินข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเดินเที่ยวงาน และกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วเราก็จะไปเดินงานนะคะ บรรยากาศร้อนมากแล้วคนก็เยอะมากเมื่อกี้เดินผ่านมา แต่ว่าเราเล็งร้านที่เราจะซื้อไว้แล้วนะ หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวน่ากินมาก แต่อันนี้มันจะมีขนมจีนบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ แล้วเขาก็เป็นบุฟเฟ่ต์ผัก อันนี้จะเป็นขนมจีน แต่เดี๋ยวเราหาเครื่องปรุงก่อน
โอ้ยดูเสียงสิ น่ากินมากอ่ะ ขอแวะมาซื้อน้ำโค้กเย็นๆกินก่อนนะ
Wow.
เก่งกิน ไม่เห็นหลับเบอร์เชียว เยอะมาก คนก็เยอะมากเหมือนกัน
นี่ร้านแรกที่เราซื้อนะคะ เป็นถังหูลู่ แต่เราอยากกินมัร์ชเมลโล่เราก็เลยเลือกสตรอเบอรี่กับมัร์ชเมลโล่นะคะ ดูสิพอ burn ไฟแล้วดูน่ากินมากอ่ะ โห แล้วนี่นะเราได้มาแล้วนี่ น้องราคา สี่สิบบาทนะคะ มาลองกินกันเลยดีกว่า โอ้สตรอเบอรี่ใหญ่มากอ่ะ อืม อร่อยนะ ได้มัร์ชเมลโล่เข้ากันสุดๆ หวานฉ่ำๆ นุ่มนิ่มมากๆ เดินดูของไปชิวๆนะคะ ไปดูด้านหน้ากันดีกว่า นี่เรามาเจอร้านลาซานญ่านะคะ น่ากินมาก มีหลากหลายไส้ หลากหลายหน้าเลยอะ
Wow.
นี่ นี่เป็นหน้าร้านนะคะ โห ดูสิ น่ากินสุดๆ ซูมเลย ต้องใช้ซูม น่าอร่อยมาก เราต้องลองสักชิ้นสองชิ้นแล้วแหละ ที่เราสั่งจะเป็นหน้าเบคอนหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของหน้าเบคอนนะคะ ดูสิ น่ากินมากๆเลย ส่วนหน้านี้จะเป็นผักขมอบชีสนะคะ ดูสิ ชีสเยิ้มๆแน่นๆเลยอ่ะ น่ากินสุดๆ นี่แล้วเราก็ได้ลาซานญ่าของเรามาแล้วนะคะ นี่แล้วเราก็เข้ามาในที่ตักไข่แล้วนะคะ โอ้ยดูสิ มีรางวัลใหญ่อยู่ในนี้ด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหม นี่เขาเปิดไปอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ รางวัลใหญ่จุกๆ แต่ก็อยู่ที่ดวงละกันนะ มาตักกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ไหม อันนี้นะคะเราต้องตักห้าใบค่ะ แต่เราก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะ ว่าเราอยากได้ไข่ใบไหนที่ถูกชะตากับเรา แล้วเราก็ค่อยเอาไปให้เจ้าหน้าที่แกะให้นะคะว่าเราได้อะไร และนี่นะคะครบห้าใบแล้วค่ะ เราเอาไปแลกของขวัญดีกว่า ผลออกมาว่าเราได้สมนาคุณทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูของดีกว่าค่ะว่าเราจะได้อะไรบ้าง และข้างหน้านี้ก็เป็นของที่เราจะได้นะคะ นี่และนี่คือถุงที่เราเลือกมานะคะ หนึ่งอัน ต่อมานะคะ เราเดินมาเจอร้านอ่องปูค่ะ น่ากินมากๆ ดูสิ เราก็เลยสั่งอ่องมันปูกับน้ำพริกมันปูมาลองนะคะ นี่ร้านต่อมาเป็นกากหมูนะคะ กับน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มน่ากินมาก กากหมูก็กรอบสุดๆ นี่ได้แล้วว้ วและนี่นะคะเราเดินมาเจอร้านพิซซ่า อุ้ยดูดิ ร้านเขามีหลายหน้ามากเลยอะ ชิ้นละแค่ ยี่สิบห้า บาทเอง ต้องไปซื้อแล้ว อันนี้ก็ขอสั่งเลือกหน้าเลยละกัน ฮาวายเอียนมาหนึ่ง เห็ดทัฟเฟิลหนึ่ง แล้วก็กุ้งค็อกเทลหนึ่ง ผักโขมอีกหนึ่ง และอันสุดท้ายนะคะชีส อุ้ยน่ากินมากๆเลยอะ ทุกหน้าเลย เราเลือกมาห้าหน้านะคะ มาจ่ายเงินกันดีกว่า นี่ได้แล้ว และนี่นะคะเราเจอร้านถังหูลู่รอบที่สอง คืออันเนี้ยมันจะมีเป็นแผ่นแป้งที่แบบพันอยู่อะ น่ากินมากเราเลยสั่งมานะคะ แล้วก็สั่ง มัชเมลโล่อีกหนึ่งอันเหมือนเดิม มาลองชิมกันดีกว่า อ้าว อื้อหือ อร่อยอ่ะ และลองถังหูลู่แบบนี้ดูนะคะ อืม ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านข้าวหลาม เราจะมาสั่งข้าวหลามช็อตนะคะ นี่สามชิ้นหนึ่งร้อยบาท เราสั่งไส้ถั่วดำ เราสั่งไส้ถั่วดำ แปะก๊วย แล้วก็ข้าวเหนียวดำนะคะ นี่ได้แล้ว และร้านสุดท้ายของเรานะคะ คือร้านแฮมเบอร์เกอร์ เราขอเลือกหน้าก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาหน้าไหน เราสั่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อเพิ่มชีสแล้วก็ไข่นะคะ ดูเขาทำให้เราดูสดๆเลยอะค่ะว่าเนื้อเขาเอามาย่างยังไง นี่มีการตอกไข่ด้วยน่ากินมากๆ และนี่เป็นช่วงที่เขาจัดใส่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ใส่ซอสลงไป ฉ่ำๆเลย พร้อมผักนะคะ ดูสิ สีสวยแล้วก็สดมากอะ ตอนนี้คืออยากให้ทุกคนฟังเสียงจี่ของกระทะมากอะ คือน่ากินมาก และอันนี้นะคะก็เป็นของเราเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอใส่ซอสเพิ่มนิดนึง และนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย เป็นของเราแบบเต็มรูปแบบค่ะ นี่ได้มาแล้ว
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ